ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้อย่างที่เห็นคือ Harvest Moon Back to Nature นะครับ เกมเก่า คลาสสิกสุดๆเลยทีเดียวของ Play 1 แล้วก็น่าจะเป็นเกมในดวงใจของคนหลายคนมากนะครับ จริงๆ Harvest Moon ก็มีมาหลายภาคแล้วนะครับ แต่ว่าเหมือนภาคนี้จะ ค่อนข้างจะเป็นตำนานที่สุดนะครับ เพราะว่าระบบอะไรทุกอย่างน่าจะ ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วนะ จริงๆก็เคยเล่นมาหลายภาคอยู่เหมือนกัน แต่ในคลิปนี้นะครับ <laughs> ยังไม่ได้มาเล่น Harvest Moon นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นคลิปต่อไปก็เพิ่ง เล่น Final 10 ตั้งแต่ต้นจนจบไปกำลังเหนื่อยเลย ที่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือว่าอยากจะมาโชว์อะไรให้ดูบางอย่างนะครับ เพราะว่า Harvest Moon ก็มี glitch ที่เป็น Major Glitch เหมือนกันนะครับ glitch ที่ว่านี้ก็คือเรียกว่าDuplicator Glitch นะครับ หรือว่า glitch ในการ Copy ของนั่นเอง ผลของมันนะคือว่าทำให้ เรามีเงิน ได้ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอโหลด Save State หน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ เป็นวันที่ 18 นะครับ ตอนนี้ประมาณ 1 ทุ่มแล้วก็ ในกระเป๋าผมมีเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ อันเนี้ย ซึ่งน่าจะขายได้ 500 ใช่ไหม ผมได้มันมาจากงานแข่งม้านะ ลองไปแข่งม้าแล้วก็ แลกมา มันเป็นของที่ น่าจะขาย ได้ราคาดีนะครับ จริงๆเราใช้ของ อะไรก็ได้นะครับ ของจากฟาร์มแล้วก็ได้แต่พูดง่ายๆว่าผมขี้เกียจยังขี้เกียจปลูกอยู่ยังขี้เกียจเล่นอยู่ ก็เลย <laughs> วิธีที่จะหาของได้ไวที่สุดก็คือ ไป เริ่มมาแล้วก็นอนจนวันที่ 18นั่นแหละแล้วก็ไปงานแข่งม้าแล้วก็ ลองพนันดูด้วยเงิน 500 ตอนเริ่มต้นนะครับ ก็ได้อันนี้มา ทีนี้เรา ลองมาทำ บั๊กตัวนี้ดู ต้องบอก mechanic หลักๆก่อนนะครับ ปกติการเดินก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ การวิ่งเราก็กด O มันก็จะวิ่ง แต่ถ้าเรากด O ค้าง มันก็วิ่งเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกดทิศทาง เพียงแค่ว่ามันจะวิ่งไป ทางในทิศทางที่เราหันหน้าไป แต่กด O เฉยๆมันก็วิ่งได้อย่างที่เห็น ทีนี้มาดู glitch นะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวผมขอโหลด Save State ที่มันอยู่ใกล้ๆจะ6โมงเช้าหน่อยนึงนะครับ อันนี้คือ ตี 5:50เห็นไหม วิธีทำของเราก็คือผมจะเอาทัฟเฟิลไว้ช่องนี้นะครับ ช่องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ช่องนี้นะครับ เอาไว้ช่องนี้แล้วกัน แล้วก็ตอนเวลาใกล้จะ6โมงเช้าเนี่ย เราเปิดปิดเมนูรัวๆนะครับ แบบนี้นะครับ ต้องแม่นๆหน่อย คือเราจุดประสงค์เราคือเราจะเปิดเมนูเนี้ย ให้มันอยู่ในช่วงเวลาที่6โมงเช้าพอดี ให้มันอยู่ในเฟรมที่มันเวลาเป็น6โมงเช้าพอดีนะครับ แต่ผม <laughs> มันกะยากนะครับ ว่าจะ6โมงเช้าตอนไหน รู้แค่ว่ามันใกล้แล้ว เราเลยเปิดปิดรัวๆเนี่ยแหละ เอาชัวร์ ไม่ทัน <laughs> ต้องเอาใหม่นะครับ ทำค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะ ไม่ยากมากนะครับ แบบนี้ได้ละ per frame ที่เราเปิดกระเป๋าขึ้นมาตอน6โมงเช้าพอดีเนี่ย ปกติ6โมงเช้าเราจะต้องกลับเข้าบ้านใช่ไหมครับ คือปกติเราต้องนอนแหละ แต่ถ้าเราไม่นอนจนถึง6โมงเช้ามันก็จะวาร์ปเราเข้ามาในบ้านเอง พอเราเปิดค้างเอาไว้แบบเนี้ย มันก็จะวาร์ปเรามาทั้งที่เราเปิดค้างแบบนี้แหละ มันจะทำให้เราเดินได้นะครับ แต่อย่างที่เห็นถ้าเรากดเดินไปทางนู้นทางนี้มันก็เดินไม่ได้นะครับ แต่อย่างที่บอก ไปตอนแรกว่า เรากด O อย่างเดียวเนี่ย มันก็เดินไปในทิศทาง ที่เราหันหน้าไปทางนั้นได้เหมือนกันแทนที่เราจะกดลูกศร แต่ถ้าเรากด O ตอนนี้ มันจะคืออะไรครับ ก็เป็นการ cancel มันก็จะปิดเมนูนี้ออกถูกไหม เพราะฉะนั้น ผมจะเลือกอันนี้ ช่องไหนก็ได้นะครับ กดไป แล้วทีนี้เรา O ค้างเลย เห็นไหมครับ มันก็จะเดิน ทีนี้เรา กด O ค้างไว้นะครับ แล้วเราก็หันหน้าไปในทิศทางที่เราต้องการ ไม่ต้องปล่อยปุ่ม O นะครับ ทีนี้เราต้องเล็งครับ ว่า ไอ้ที่ขายของเราอยู่ตรงไหน ต้องเดินให้ตรงที่ขายของนะ นี่น่าจะตรงแล้วหรือเปล่า หวังว่าจะตรงนะครับ ทีนี้เราทำยังไงเรา มาตรงเห็ดทรัฟเฟิลเรานะครับ แล้วก็กด X หรือว่ากดเลือกอะ ถ้าเราปกติเรากดเลือก เหมือนว่าสองครั้งอะนะครับ มันก็จะเหมือนเป็นการ double click นะครับ มันก็จะเลื่อนจากช่องนี้มาช่องนี้ แต่เราต้องกดกลับ ด้วยนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็น bug คือเรากด เร็วแต่ไม่ต้องเร็วมากนะครับ กดให้เป็นจังหวะหน่อยประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันปรากฏว่าตัวละครเราอะ โยนเห็ดทรัฟเฟิลลงไปในไอ้ลังขายของ เนี่ยเราก็กดไปกดกลับแบบนี้แหละครับ มัน bug อยู่ อย่างที่เห็นว่ามันอันละ500เท่ากับเราขายไปกี่อันแล้วก็ไม่รู้เนี่ย ตรงกราฟิกมันเพี้ยนๆหน่อยนะครับ เห็นไหมมันมีรอยแตกๆ ไม่ได้เกี่ยวกับ Glitch นะครับผม <laughs> setup Emulator ไม่ถูกเหมือนกันไม่ได้เล่นนานมากแล้วนะครับสำหรับHarvest Moon จำไม่ได้แล้วต้อง setting ค่าวิดีโอเป็นแบบไหน ประมาณนี้ก็พอนะครับ เนี่ยมันก็เท่ากับเราขายเห็ดทรัฟเฟิลไปไม่รู้กี่อันละ ทีนี้เวลาเราจะได้เงินเราทำไงเราก็ต้องรอ5โมง ประมาณ5โมงเย็นใช่ไหมครับ แต่อีกวิธีหนึ่งที่ได้เงินก็คือเราก็ข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยก็ได้เดี๋ยวเงินเข้ากระเป๋าเราเอง เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่ เห็นไหมครับ 28,500 <laughs> อย่างที่บอกมันถ้าเราอยากได้มากกว่านี้เราก็กดขายให้ได้มากกว่านี้นะครับ ทำให้เงินเราไม่จำกัดด้วยซ้ำ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ไอเทมอื่นก็ทำได้นะครับ หมายถึงว่าไอเทมอะไรก็ตามที่มันสามารถขายได้ ก็ทำได้ทั้งนั้น เราอยากได้เท่าไหร่ก็ทำไปนะครับ อย่างที่บอกมันเป็น Major Glitch ของ Harvest Moon Back to Nature นะครับ แต่ประเด็นมันคืออะไรครับ เราจะเล่น Harvest Moon ทั้งทีแล้วมันเป็นเกมทำฟาร์มนะ <laughs> แล้ว ถ้าเราได้เงินไม่จำกัดแบบนี้มันไร้ค่านะครับ ไม่รู้จะเล่นไปทำไมเหมือนกัน แต่ ยังไงก็ตามคลิปนี้ก็มา แสดงให้ดูนะครับว่า <laughs> มันมีกิจแบบนี้ด้วยนะครับ <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะ เราก็ปั๊มเงินได้ไม่จำกัด เราจะทำอีกก็ได้นะครับ เราก็แค่ไปหาของที่มันขายได้แล้วเราก็รอให้เวลาใกล้ๆ6โมงเช้า เราก็เปิดเมนูให้มันพอดีในเฟรมที่มัน6โมงเช้าพอดีนะ แค่นั้นเองไม่ได้มีปัญหาอะไร <laughs> ตลกดีเหมือนกันนะครับก็เป็นวิธีในการ ปั๊มเงิน แต่เดี๋ยว ตอนเล่นจริงๆน่าจะไม่ทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า มันก็อย่างที่รู้มันหมดความสนุกไปเลยนะครับสำหรับ Harvest Moon Back to Nature นะครับ แต่ว่า <laughs> มาแสดงให้ดูเฉยๆนะครับว่า มันทำแบบนี้ได้ เอายังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอาจจะได้เจอกันใน Harvest Moon แบบเต็มๆ อาจจะเป็นซีรีส์ที่ยาวหน่อยนะครับ อาจจะต้องมีการ คัดในส่วนที่ไม่สำคัญบ้างนะครับ ก็คงจะ ไม่ได้รันนะเห็น ทั้งหมดนะครับ เพราะว่า น่าจะแบบว่าโอ้โคตรชนานเลยทีเดียวใช่ไหมครับ ยังไงเดี๋ยวขอลาไปก่อนแล้วกัน แล้วก็ ฝาก Glitch ที่เป็นความรู้เอาไว้ให้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปเกริ่นก่อนที่จะไปเล่นจริงๆแล้วกันเนาะ โอเค สวัสดีครับ